สวัสดีครับ พบกับหมอ James Badminton นะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวไม้แบตที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เนาะ ก็นั่นก็คือไม้ Li-Ning Halbertec แปดพัน นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ สาม ยู นะ อ่า สาม ยู จี ห้า นะครับ ขึ้นเอ็นได้สูงสุด สามสิบเอ็ด ปอนด์นะครับ อืมก็พอดีว่ามีน้องชื่อโอ๊ตนะครับ เป็น เอฟ ซี จากลำพูนนะ ก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเนาะเขาก็ส่งไม้ตัวนี้มาให้ผมได้ลองเนาะก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้นะ ก็ผมก็ได้ลองตีมาเป็นเวลาสองสัปดาห์นะ ใครที่ยังไม่ได้ดูว่าผมตีอะไรไงก็ ไปดูได้ในคลิปสองคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้เนาะอืม ก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะก็ตัวนี้เนี่ยมันออกมาได้เป็นปีกว่าแล้วนะครับเนาะก่อนที่ตัว Halbertec เก้าพัน ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะเนาะอันนี้ออกมาได้ก่อนหน้าตัว เก้าพัน เนาะตอนนั้นเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปตัวหนึ่งนะซึ่งก็มีหลายคนชอบนะแล้วก็มีหลายๆช่องที่ทำรีวิวไปแล้วนะครับก็เป็นตัวท็อปในการ control เลยนะก็ตัวนี้เนี่ยน้องเขาขึ้น เอ็น เป็นตัว วี บี เอส เจ็ดสิบ นะครับขึ้นมาสามสิบปอนด์นะสี่ปมนะแต่ผม ลองแล้วมันเหมือนไม่ใช่สามสิบปอนด์เลยมันดูหย่อนไปหน่อยนะฟังเสียงนะ นี่ มันป้องป้องป้องอ่ะ อืมสามสิบปอนด์นี่ผมขึ้นยี่สิบเจ็ดปอนด์นะไม้ผม ยังขึ้นมานานแล้วด้วยนะมันยังเสียงแหลมกว่าเลยเนาะเนี่ยขึ้นนี่ขึ้นยี่สิบแปดปอนด์นะไม้ผมนะไดเอ็ก เนี่ย มันเสียงมันเหมือนไม่ใช่สามสิบปอนด์เท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ผมก็ไม่ได้ขึ้นเอ็นใหม่เนาะก็เอาอันนี้แหละเป็น control จัดๆเลยนะเอ็นเส้นใหญ่ตึงๆนะเอาไปลองตีเนาะก็ผลประกอบการนะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยสีไม้เนาะ สวยมากนะ คนที่ชอบสีนะชมพูตัดกับฟ้านะครับนะไม้นี้เนี่ยเขาโปรโมทคู่กับเฮียฟุด้วยนะ ฟูไฮเฟงอะนะแชมป์โอลิมปิก สองสมัยนะครับเหรียญทองสองสมัยนะเฮียฟูแกก็เป็นพรีเซนเตอร์ของไม้นี้นะครับ นะเพราะว่านักกีฬาก็ไม่ค่อยเห็นใครใช้เท่าไหร่เนาะเพราะอย่างยูตะเขาก็ข้ามจากตัว X-Force แปดสิบ ไปที่ Halbertec เก้าพัน เลยแต่ผมเนี่ยได้มีโอกาสลอง Halbertec เจ็ดพัน สาม ยู นะก่อนหน้านี้นะครับส่วน Halbertec เก้าพัน สาม ยู เนี่ยยังไม่ได้ลองนะฮะก็เลย บอกไม่ได้ก็คือถ้าจะเอาไปเทียบกับ Halbertec เก้าพัน เนี่ยก็คืออาจจะเทียบได้ไม่เต็มปากแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยผมจะพอเทียบกับ Arc สิบเอ็ด Pro สาม ยู กับ Halbertec เจ็ดพัน สาม ยู เนี่ยได้นะครับเพราะเป็นกลุ่มในตระกูล Control เหมือนกันนะเท่าที่จำ feel ได้นะก็ไม้ตัวนี้เนี่ยความยาวก็เป็นความยาวปกตินะฮะก้านเนี่ยเป็นก้านกลางไปแข็ง นะผมว่าก้านมันประมาณเวฟสปอร์ตรียองแดของผมเลยดัดได้พอๆกันนะครับ ก้านเป็นลักษณะนี้เลยเป็นก้านไม้ที่ผมชอบอยู่แล้วเนาะ เท่าๆกับ Arc สิบไม่ใช่ Arc Brave Sword สิบเอ็ดนะฮะ Lion Dare กับ สิบเอ็ด เนี่ย ก้านเขาจะยาวเท่ากันนะเออแล้วก็ความแข็งเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยนะเพียงแต่ สิบเอ็ด จะมีความคล่องตัวกว่า ไวกว่า หัวเบากว่านะนี้เทียบไม้เก่าให้ฟังนะ เพราะว่าได้ลองตีมาจน จนชินแล้วเนี่ย Brave สิบเอ็ด กับ Brave Sword Lion Dare นะฮะ สี่ ยู ทั้งคู่นะอ่าแล้วก็ล่าสุดมีพี่คนหนึ่งส่ง Brave Sword สิบ นะ ตัวนี้เป็น สาม ยู นะ หาไม่ได้แล้วเหมือนกันนะตัวนี้หายากแล้วนะ Brave สิบ สาม ยู โอ้โห ตัวนี้นี่ก้านแข็งจัดเลย ก้านโคตรแข็ง แข็งกว่า Lion Dare กับ สิบเอ็ด อีกนะ แล้วก็แข็งกว่า Halbertec แปดพัน ด้วย เผลอๆแข็งกว่า เก้าพัน แข็งกว่าทุกตัวเลยนะ ดูดิ สิบ สิบเอ็ด สีเหมือนกันเลย เห็นไหม นี่ให้ดูเผื่อคนไม่เคยเห็นนะ นี่ Brave สิบ กับ Brave สิบเอ็ด เออ สีเขาคล้ายๆกันมากเลย เห็นไหมมีสัญลักษณ์ บี เค เอ เหมือนกัน อ่าอ่าเอามาเผยโฉมให้ทุกคนได้ดูนะ มันจะต่างกันแค่สกรีนเล็กๆน้อยๆเองเนาะ ของเนี่ยเห็นไหม สีรุ้งกับสีทองเนาะ ถ้าเป็นสิบจะเป็นสีออกเออดำๆนะ แต่ถ้าเป็นสิบเอ็ดจะเป็นสีแดงเนาะ อันนี้ก็เป็นความสวยงามของไม้ในตำนานสมัยก่อนเนาะ ไม้รุ่นเก่าเนี่ย ถ้าสิบเนี่ยจะมีความหนักแน่นกว่านะถ้าสิบเอ็ดจะมีความเบาแล้วไวกว่าคล่องตัวกว่านะ ก็ลองไปหาอ่านในไทย Badminton ได้นะครับนะถ้าใครที่ยังไม่ได้รู้จักไม้สองตัวนี้เนาะ โดยรวมเนี่ยตีแล้วทั้งสองตัวก็ชอบทั้งคู่เลย ตีโคตรมันเลยนะครับ ล่าสุดเลียงแดงผมก็เพิ่งหักไปไม้หนึ่ง <laughs> มาเล่าให้ฟังถึงความเสียใจนะครับ ก็ถ้าใครมี Brave Sword Lion Dare สี่ ยู นะเอามาปล่อยผมได้นะรับซื้ออยู่นะครับ เพราะว่าผมชอบ feel มากนะครับนะพูดถึงตัวนี้เนาะ Halbertec แปดพัน นะครับ ก็โดยรวมเป็นไม้ที่เป็นไม้ สาม ยู ที่มีความคล่องตัวนะ ผมตั้ง balance เนี่ยน้ำหนักตัวนี้เนี่ยรวม grip รวมเอ็นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด กรัมนะครับ น้ำหนักจะขึ้นไปเยอะเลยนะ เพราะผมดึง balance ลงเยอะนะฮะ ผมใช้ผมโฮได้ประมาณนี้นะ balance ผมดึงลงเยอะเลยนะครับ อยู่แถวๆนี้เลยนะ เพราะไม่งั้นมันจะรู้สึกว่ามันเกมรับมันจะเสียไปนิดนึงนะ ผมใช้ประมาณนี้แล้วมันคล่องตัว แล้วก็ไม่ได้เสียเกมบุกอะไรไปนะ บุกแล้วไม่ได้เหินอะไรเนาะ รู้สึกว่าเออมันนุ่ม นุ่มนะครับนะ นุ่มแล้วก็มีความดีดนะ ถ้าเทียบกับตัว สิบเอ็ด Pro ที่ผมเคยใช้เนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ได้โฮลูกเท่า สิบเอ็ด Pro นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีแรงส่งแรงผลักลูกเนี่ยได้ดีกว่า สิบเอ็ด Pro นะ นี่ขนาดขึ้นเอ็นเส้นใหญ่นะ แล้วขึ้นตึงด้วยนะ แต่คิดว่ามันไม่ตึงเท่าไหร่นะ แต่ก็คิดว่าเออ มัน control ได้ง่ายกว่า สิบเอ็ด Pro สาม ยู นะ ถ้าเทียบในตัว สาม ยู ด้วยกันนะ อืม แล้วก็มีแรงดีดแรงดาดอะไรเงี้ยได้ได้ดี ได้ดีเหมือนจะดีกว่านิดนึงนะครับนะโดยเทคโนโลยีมันก็ใหม่กว่าด้วยเพราะออกมาทีหลังกว่าด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็หน้าไม้เนี่ยมันดูน่าจะใหญ่กว่า สิบเอ็ด Pro นะจำหน้าไม้ สิบเอ็ด Pro ไม่ค่อยได้แล้ว แต่คิดว่าของ Halbertec เนี่ยตระกูลเขาหน้าไม้มันจะใหญ่กว่านะ อืม สิบเอ็ด Pro มันเหมือนมันจะมันจะทำให้หนาๆใช่ไหมแล้วด้านบนมันก็จะตัดเป็น isometric ใช่ไหมอ่าแต่อันนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งสำหรับตระกูล Halbertec นะครับ ก้านเนี่ยมันจะแข็งประมาณ Brave สิบเอ็ด กับ Lion Dare นะฮะ อืมแต่ถ้าเทียบกับตัว Fanfare แปดร้อย Pro เนี่ยไอ้แปดร้อย Pro เนี่ยจะแข็งกับกับ Brave สิบเลยนะ จะแข็งกว่านะแล้วตอนที่ผมเทียบ แปดร้อย Pro กับ Halbertec เก้าพัน เนี่ยผมคิดว่า แปดร้อย Pro กับ เก้าพัน เนี่ยมันแข็งพอๆกันนะตอนนั้นเนี่ยที่ดัดอ่ะมันรู้สึกว่ามันแข็งพอๆกันนะแต่ตอนนี้ถ้าเอามาดัดใหม่ก็อาจจะไม่แน่ใจแล้วว่ามันแข็งพอๆกันหรือเปล่านะครับแต่พอเอามาดัดเทียบกับ Halbertec แปดพัน เนี่ย Halbertec แปดพัน จะมีความอ่อนกว่านิดนึงนะอ่อนกว่าไอตัว แปดร้อย นิดนึงเนาะแปดร้อยเนี่ยจะแข็งกว่า Lion Dare กับเอ่อตัว Brave สิบเอ็ดนะครับนะส่วน Brave สิบเนี่ยจะแข็งพอๆกับ แปดร้อย เลยเนาะ แล้วก็แข็ง แข็งเกือบเท่า Z Strike เลยนะ Z Strike นี่ก็แข็งนะครับ เนาะมันเป็นตระกูลไม้ก้านแข็งหมดเลยนะ เออสามตัวเนี้ยเนาะซึ่งถ้าเทียบกับ Z Strike เนี่ย Z Strike ยังแข็งกว่าตัวนี้นะเออแล้วเวลาเราโฮเนี่ยอันนี้ สาม ยู เหมือนกันเนาะรู้สึกว่า Z Strike จะใช้งานยากกว่านะครับมีความหน่วงกว่าช้ากว่าเพราะว่าไม้มันรู้สึกว่ามันจะทิ้งหัวกว่าแล้วก็ก้านแข็งกว่าเวลาตีเนี่ยมันก็นุ่มนะ Z Strike เนี่ยไม่ใช่ไม่นุ่มนะนุ่มแน่นเหมือนกันนะด้วยเทคโนโลยีระดับท็อปของเขาอะนะณตอนนั้นอะ อืมแต่ว่าความโฮความคล่องตัวอะไรเนี่ยผมยังรู้สึกว่าตัว Halbertec แปดพัน เนี่ยมันยังดีกว่านะแต่ feel มันคนละ feel อะ Z Strike ด้านหนึ่งมันเป็นตัดอากาศเนาะด้านหนึ่งมันเป็นบล็อกนะครับ ความแน่นอะไรเนี่ยผมว่าไม่ไม่หนีกันนะสองไม้เนี้ยพอๆกันนะครับอืมแต่ว่าเวลาเหวี่ยงเร็วๆหรือว่าสะบัดเร็วๆผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไปได้ง่ายกว่างั้นถ้า สาม ยู เนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่สามไม้เนาะ แปดร้อย Pro Halbertec กับ Z Strike เนี่ยผมว่ามันก็อยู่ใน range เดียวกันนะแต่ถ้าให้ไวสุดคล่องตัวสุดก็จะเป็น แปดร้อย Pro สาม ยู นะครับนะรองลงมาก็จะเป็น Halbertec แปดพัน สาม ยู นะส่วน Z Strike เนี่ยก็จะหนักสุดเลยนะแต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปสำหรับคนที่เป็นสายบ้าพลังหรือสายบุกเนาะแต่หลังๆมาใช้เยอะๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะก็แอบเหนื่อยนะก็โดยสรุปด้วยตัวปกติของผมเนี่ยใช้ไม้ สี่ ยู เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่พอมาใช้ Halbertec แปดพัน ซึ่งตั้ง balance ให้มันโอเคนะก็ไม่รู้สึกว่ามันลำบากอะไรมากมายนักทีนี้เนี่ย เอ็น เนี่ยผมว่า เอ็น เนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะฮะตอนเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเออเกมบุกเกม save เกมกระชากอะไรเงี้ยมันค่อนข้างช่วยเลยนะเกม control เนี่ยทำได้ดีนะแต่เกมรับหรือเกมดาดเร็วๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสูญเสียความเด้งไปนิดนึงเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของ เอ็น มันขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะขึ้นมาไม่ไม่ตรงสเปคผมสักเท่าไหร่นะฮะมันก็เลยมีปัญหาเรื่องลูกวางลูกลูกวางครึ่งคอร์ดลูกวางเร็วลูกดาดสวนอะไรเงี้ยในจากในคลิปเนี่ยผมจะตีไม่ค่อยได้เลยลูกพวกนี้นะจะค่อนข้างลำบากแล้วก็ฝืนตัวเองนิดนึงท่ามันก็เลยแปลกๆนะครับในคลิปอ่ะอืมมันจะไม่มันไม่ใช่สไตล์ตัวเองอ่ะนะอืมเพราะผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะต้องเปลี่ยน เอ็น นะถ้าเป็นผมผมก็จะเลือก เอ็น ประมาณ ศูนย์จุดหกหก นะครับถ้าต้องขึ้นใหม่อะนะน่าจะใช้ เอ็น ประมาณ ศูนย์จุดหกหก อาจจะขึ้น Ultimax ก่อนนะอืม Ultimax ขึ้นสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปอนด์เนี้ยน่าจะโอเคเลยนะครับสำหรับไม้นี้นะน่าจะลูกน่าจะมี speed มากขึ้นนะผมรู้สึกว่าเกมดาดมันมันมัน drop ไป ตัวเนี้ยนะอืมถ้าขึ้นเอ็นตัวเนี้ยนะอืมอาจจะต้องเปลี่ยนเอ็นคือไม้มันดีแหละมันคล่องตัวมันมีความตามมือนะตามมือคล้ายๆกับพวกตระกูลเลียงแดอะไรพวกนี้นะที่ผมชอบอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้จะเป็นตัดอากาศไงแต่ตัวนี้มันเป็น frame block นะครับมันจะมีความตามมือก็คือมันวางลูกไปลงจุดต่างๆได้ง่ายแต่ว่าเนื่องจากตัวเอ็นเนี่ยมันไม่ได้ให้ feel อุ้มหุ้มลูกนะแต่ว่าลูกมันออกไปช้าเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอ็นนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนมันเป็นเอ็นอย่างอันเนี้ยขึ้น Aero Bike อย่างเงี้ยครับเนาะหรือว่าตัวเนี้ย ไอ้เบฟสิบเอ็ดเนี่ยอันนี้ขึ้น Kizuna แซดหกสามเงี้ยเวลาดาดไปหรือว่าวางไปรู้สึกว่าลูกมันไปลงได้เร็วกว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา turn ได้ยากกว่านะครับอืมเวลาลูกมันมี speed ไปหาเขาเนี่ยไม่ว่าเราจะตัดลงหน้าหรือว่าตัดลงเส้นหน้าหรือก่อนเส้นหน้าหรือหลังเส้นหน้าเนี่ยนะ มันก็ทำให้เขาอย่างน้อยก็เข้ามาปั่นยากหรือว่าวางกลับยากไงหรือว่าเขาเข้ามาหยอดเนี่ยมันก็เขาก็ไม่กล้าแล้วเขาอาจจะต้องยกขึ้นเนาะยกลูกขึ้นเพราะลูกมันไปเร็วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราวางไปแล้วลูกมันช้าเนี่ยมันก็เสี่ยงโดนปัดโดนแยบโดนอะไรหลายอย่างหรือว่าโดนปั่นหยอดหรือโดนเลี้ยวอะไรเงี้ยนะถ้าเราตัดลงแล้วได้ช้าเนี่ยนะหรือวางช้าเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะโดนเขาเล่นกลับนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนเอ็นสำหรับผมนะแต่โดยรวมเนี่ยก็คือมันก็คือไม้ control นั่นแหละถามว่าบุกดีไหมบุกดีเลยนะ สาม ยู ไม่โหวงแน่นนะบุกตายได้ถ้าทุบนะนี่ขนาดใช้เอ็นตัวนี้นะบุกอย่างแดนหลังก็รู้สึกว่าเออไม่ได้เสียเปรียบอะไรตอนลูกตื้อก็เล่นได้ดีนะครับนะอยู่แดนหน้าก็ยกไม้ได้ไวนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าอะไรเนาะก็ตะปบได้แต่ว่ามันไม่ใช่ frame ตัดอากาศก็อาจจะมีความนิดนึงเนาะสำหรับคนที่ใช้ block frame อยู่แล้วก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไร Halbertec แปดพัน สี่ ยู ผมไม่เคยลองเนาะแต่มันก็น่าจะเบาอะแหละนะ คล้ายๆกับเหมือนตอนนี้ผมใช้ Halbertec เก้าพัน นะ ตัวนั้นเนี่ยมันก็มีความเบาไวนะเป็น control control กับ speed นะอาจจะยังไม่ใช่บุกนะเพราะว่ารู้สึกว่าเกมบุกแดนหลังเวลาลูกตื้อมันอาจจะหายไปนิดนึงเนาะสำหรับ Halbertec เก้าพัน ที่เคยรีวิวไปนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบเกมบุกในตระกูล Halbertec อ่ะ ผมแนะนำมันไม่ว่าจะเป็น เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน เล่น สาม ยู ไปเลยนะด้านหลังแล้วมันจะไม่ต้องมารู้สึกโหวงเวลาลูกมันใกล้พังหรือว่าลูกมันตื้อมากๆเงี้ยเออมันจะได้แบบปิดเกมได้หรือว่าสร้างความได้เปรียบให้กับผู้เล่นคนหน้าให้เขาซ้ำได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีน้ำหนักในการพาลูกเวลาตบก็จะแน่นแล้วลูกมันก็จะพุ่งหน่อยเนาะเวลากระชากอะไรก็จะเหนื่อยน้อยลงหน่อยนะครับเทียบกันเนี่ย เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน มันก็น่าจะไล่ตามเรื่องของความแข็งก้านนะ อืมเพราะว่าตอนนั้นผมดัด เก้าพัน มันได้เทียบเท่ากับ Nanoflare แปดร้อย Pro อ่ะ ก็แปลว่า เก้าพัน น่าจะก้านแข็งกว่า แปดพัน นะอืมคิดว่านะคิดว่าแล้วอันนี้แต่ว่ามันแข็งต่างกันไม่มากไงมันต่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะ สำหรับ Liongdaire เวฟสิบเอ็ดหรือว่า X Nanoflare แปดร้อย มันแข็งต่างนิดเดียวเพราะมันยังเป็นตระกูลไม้ไวไม้ดาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แปดพัน เนี่ยความแข็งมันเลย drop ลงมานิดนึงนะครับแล้วตัวที่อ่อนที่สุดเนี่ยก็คือตัว เจ็ดพัน นะงั้นใครสายตบหรือว่าเออไม่ได้ชอบก้านที่มันแข็งมากเกินไปนักเนี่ยไม่ได้ชอบวงสวิงหรือวงตบที่มันเออคือถ้าคนที่ยืนตบเนี่ยผมว่าน่าจะชอบไม้ที่มันก้านไม่ได้แข็งมากนะเพราะว่าเวลาวงยืนตบเนี่ยมันจะใช้การงอของก้านช่วยไง ถ้าคุณใช้อย่างเดียวกาสองโปรหรือว่าใช้ Halbertec เจ็ดพัน เงี้ยความงอของก้านเนี่ยเวลาคุณยืนตบเนี่ยมันจะทำให้ลูกมันมุดมุดหรือว่าอยู่ในระดับเน็ตได้ง่ายขึ้นหรือว่ามุดได้ง่ายขึ้นแล้วคุณใช้ไม้ก้านแข็งไปยืนตบเนี่ยมันก็จะลอยนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าใช้ก้านแข็งนะคุณอาจจะต้องกระโดดช่วยหรือใช้หามุมตบดีๆนะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นข้อแตกต่างนะใครที่ยืนตบเนี่ยผมว่าก้านกลางๆหรือว่าก้านกลางไปแข็งไม่ได้แข็งขนาดพวกนี้น่าจะดีกว่านะหรือไม่ก็ต้องใช้หัวหนักไปเลยอะตระกูลหัวหนักไปเลยนะถึงจะยืนตบแล้วมันโอเคนะครับอันนี้ก็มันก็จะนั่นแหละไม้มันต่างวงตบอะไรหรือว่าการเล่นมันก็จะต่างนะครับคุณเปลี่ยนไม้คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีเล่นอย่างผมใช้หลายไม้เวลาไปเล่นวันหนึ่งเนี่ยบางทีก็ตีกันมั่วเลยครับงงเหมือนกัน <laughs> ว่าเออมันจะต้องเอาเวลาเลือกเนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่า เออวันนี้เราจะเล่น speed ลูก speed ลูกประมาณนี้นะความชื้นประมาณนี้นะเออคู่ต่อสู้มืออย่างนี้นะชอบเล่นสไตล์นี้นะ เราก็จะเลือกไม้ที่ length มันใกล้ๆกันเอออย่างเช่นตอนแรกเนี่ยอ่ะเราอาจจะ grip มือไม่ได้ลื่นมากผมก็จะใช้ grip ยางเออแล้วผมก็จะเผื่อ grip ผ้าไปอะไรเงี้ยนะแต่ใดๆก็คือก้านกับน้ำหนักมันอาจจะต้องไม่ได้หนีกันมากนะเอาไว้ปรับเวลาจะเอาไว้เวลาจะเปลี่ยนไม้ในการตีในแต่ละเกมอันนี้มันก็เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะซึ่งบางคนก็ไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำให้เปลี่ยนไม้นะผมก็บอกให้ใช้ไม้เดียวไปเลยนะชอบไม้ไหนก็คือปรับที่ เอ่อ grip ปรับที่ balance เอาหรือว่าปรับที่การโมเอานะก็ได้ mindset แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับอืมอย่างเช่นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเออลูกมันตื้อเราก็อาจจะต้องหาไม้ที่มัน balance มากๆหน่อยนะแต่ว่าเป็นไม้ตัวเดิมนะแต่ว่าเราพัน grip เพื่อให้ balance มันสูงขึ้นหน่อยเพื่อเพิ่มแรงส่งอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดเนาะแต่อย่างผมเนี่ยผมเปลี่ยนไม้เลยเพราะผมเป็นคนชอบเล่นหลายไม้นะครับ <laughs> มีกระบี่หลายตัวนะครับในกระเป๋านะฮะก็ใช้ไปตามสถานการณ์เนาะเออแล้วก็อีกอันนึงเกือบลืมพูดไปเนาะเวลาตีเวลาดีดลูกไปอ่ะจะรู้สึกเลยว่าก้านก้านตัวนี้มันมีสปริงนะฮะมันจะบรึ้งบรึ้งเนี่ยเวลาตีเวลาดีดดาดออกไปเนี่ยมันจะมันจะอารมณ์จำไม่ได้ว่า เจ็ดพัน มีหรือเปล่านะอารมณ์เนี้ยแต่น่าจะมีแต่ว่าเนื่องจากมันดึงแขนเยอะไงแต่เนี้ยเวลามันบรึ้งดีดออกไปใช่ไหมแล้วเวลาเราดึงกลับอ่ะมันดึงกลับได้เร็วนะดึงกลับได้เร็วกว่า เจ็ดพัน นะอันนี้คือข้อดีนะแล้วก็เวลาปะทะลูกอ่ะมันไม่ได้สั่น เจ็ดพัน ด้วย นะใครที่ตี เจ็ดพัน แล้วสั่นผมว่าตัวนี้ไม่เจอนะตัว เก้าพัน ก็ไม่เจอนะครับถ้าเทียบตัวนึงเนาะได เอ็กซ์ สิบ นะ ได เอ็กซ์ สิบ ตัวนี้ก้านจะอ่อนกว่านะจะอ่อนกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนั่นเลยนะ ได เอ็กซ์ สิบ เนี่ยจะประมาณผมว่าน่าจะประมาณตัว เจ็ดพัน เนี่ยอืมเอาไปเจ็ดพันนะครับ นะตัวนี้นี่ก็จะมีน้ำหนักนะอืมแล้วก็ดึงแขนนะพวกนี้มันจะมีความหน่วงนิดนึงนะหน่วงนิดนึงมันเผื่อไว้เล่นเดี่ยวด้วยนะ นักกีฬาที่ใช้เดี่ยวตอนนี้เนี่ยปรานอยนะปรานอยใช้ตัวนี้นะมีความงอนิดนึงมีความหน่วงนิดนึงนะอารมณ์แบบนาโนแฟร์เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะนะ ก็จะช่วยตบตัวนี้ยืนตบดีนะยืนตบแล้วลูกจะมี speed และ drive ได้แรงมากนะครับตัวนี้แต่ถ้าคนที่เอ่อท่อนแขนไม่ได้แข็งแรงหรือข้อมือไม่ได้แข็งแรงมันอาจจะดึงหน่อยนะหัวมันมันพาลูกไปอ่ะเออตัวเนี้ยมันอาจจะดึงแขนแล้วอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้เนาะอย่างผมเนี่ยผมจะชอบไม้ที่มันก้านแข็งๆนิดนึงเพราะผมเป็นคนชอบกระโดดไงเออชอบกระโดดหามุม นะเหมาะกับมือใหม่ไหมมือใหม่ผมว่าหาลองของเพื่อนก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะ เพราะบางทีมันอาจจะถ้าคุณซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้มันจะต้องปรับ balance กันวุ่นวายนะต้องดึง balance ลงอ่ะของผมอยู่ตรงนี้เลยนะ balance อ่ะเออถ้าคุณไม่ชอบ grip หนาๆหรือดึงน้ำหนัก grip ลงดึงน้ำหนักไม้ลงไปทางทางด้ามจับเนี่ย ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับผมเนี่ยก็ไม่ได้ฟิตอะไรมากนะแต่ก็ ยังต้องดึง balance ลงไม่งั้นใช้ไม่ไหวจริงๆนะ แต่พอถ้าใช้ถ้าถ้าโฮมันได้ถือมันได้เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้ช้าอะไรนะแล้วก็เล่นได้ออลาวทั้งคอร์ตนะครับเป็นไม้ที่ถ้าเทียบความไวกับ เก้าพัน เนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้หนีกันมากนะในใน สาม ยู นะแต่ผมไม่เคยลอง เก้าพัน สาม ยู นะแต่ตัวนี้ไวกว่า เจ็ดพัน นะเวลาโฮเวลาสะบัดหรือดีดหรือตั้งรับอะไรตัวนี้จะไวกว่า เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน จะอ้านก้านอ่อนกว่านะเวลาตีแล้วรู้สึกว่ามันส่ายนิดนึงเวลาลูกปะทะนะครับตรง เจ็ดพัน ที่ผมเคยรีวิวไปนะแต่ผมรู้สึกว่า เจ็ดพัน เนี่ยตบเสียงดังและเสียงแน่นกว่านะเวลาอยู่คอร์ดหลังนะเออแล้วตบแรงด้วย เจ็ดพัน นะเพราะว่ามันมีการงอของไม้ช่วยนิดนึงแต่อันเนี้ยมันไม่มีการงอของไม้ช่วยอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นแบบสไตล์ control ดิบๆเลย นะก้านก็น่าจะอยู่ระหว่าง เจ็ดพัน กับ เก้าพัน นะครับผมว่ามันเป็นไม้ที่โอเคเลยนะถ้าได้เอ็นที่ถูกต้องนะครับสำหรับมันอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับนะว่าถนัดแบบไหนเนาะถ้าสาย power อยากได้แบบ control จัดๆเนี่ยเนาะ power control เนี่ยผมว่าน่าจะต้องตัวเนี้ยอืมแต่ถ้าเป็น power เอ้ยถ้าเป็น control กับ speed อืมแต่ power ลดลงมานิดนึงน่าจะต้องเป็น เก้าพัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น power กับ control แต่ speed ลดลงมานิดนึงก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยแต่ถ้า power เด่นขึ้นมานะก็ต้องเป็น เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน น่าจะตบได้แรงสุดนะการงอของก้านช่วยเนี่ยแล้วยืนตบใส่จังๆเนี่ยผมว่า เจ็ดพัน เนี่ยโอ้โหมันน่าจะแรงสุดอะแต่ก็แล้วแต่คนอีกอะแล้วแต่วงตบนะครับนะ อืมแล้วก็สำหรับคนที่มี เก้าพัน สาม ยู อยู่แล้วถามว่าต้องหาตัวนี้ไหมหรือคนที่มี แปดพัน สาม ยู อยู่แล้วถามว่าถามว่าต้องหา เก้าพัน ไหมผมว่าถ้าในในเรื่องของ สาม ยู อ่ะ มันไม่หนีกันมากฮะเรื่องความไวเรื่องความแข็งก้านเพราะฉะนั้นอาจจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะสำหรับ แปดพัน สาม ยู กับ เก้าพัน สาม ยู นะผมไม่ได้ลอง เก้าพัน สาม ยู แต่คิดว่ามันน่ามันจะน่าจะไม่หนีกันมากเพราะด้วยเรื่องก้านนะแต่ถ้าวัสดุพิเศษของ เก้าพัน อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงเพราะผมหนึ่งคือผมไม่เคยตี แปดพัน สี่ ยู สองคือผมไม่เคยตี เก้าพัน สาม ยู มันเลยเทียบข้ามกันยากนะแต่ผมคิดว่าพลังตบอ่ะมันไม่ได้ต่างกันแค่คุณปรับ balance กับเปลี่ยนตัว เอ็น เนี่ยผมว่ามันทำให้เสมอภาคกันได้สองไม้นั้นนะทีนี้มันก็จะอยู่ที่ว่าคุณชอบสีอะไรนะชมพูฟ้าก็ แปดพัน นะเขียวม่วงก็ไป เก้าพัน นะชอบฟูไฮเฟงคุณก็มาไม้นี้นะชอบยูตะวาตานาเบะคุณก็ไป ไม้ เก้าพัน นะก็ประมาณนี้ละกันมือใหม่ยังไม่ได้ไม่ได้แนะนำแต่ถ้าคนที่ใช้ สี่ ยู พวกหัวหนักอยู่แล้ว หรือว่าอยากจะหาไม้ control มาเพิ่มนะครับอ่ะก็แนะนำคนที่ไม่ได้ชอบเฟรมตัดอากาศก็โอเคนะสำหรับก็สำหรับวันนี้ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตอบให้เนาะช่วงนี้หมอไม่ค่อยว่างนะเออเดี๋ยวเดือนหน้า หลังจากเดือนหน้าไปแล้วอาจจะเริ่มว่างขึ้นนะเดือนนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับสำหรับวันนี้หมอ James Badminton ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ